สวัสดีค่ะ คุณแม่สตรองนะคะ วันนี้คุณแม่สตรองจะมาแจ้งเรื่องเร่งด่วนนะคะ ที่ว่ามีการแก้ไขข้อมูลตั้งแต่วันที่สี่เมษายนตั้งแต่ตีสี่นะคะ ขอให้ลูกนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เพราะการไปยกเลิกการลงทะเบียนนะคะ ลูกจะลงทะเบียนใหม่ไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่ลูกจะต้องทำก็คือในวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยทางกระทรวงการคลังจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ทั้งคนที่ได้รับมีคุณสมบัติพร้อมที่จะได้รับเงิน และคนที่มีคุณสมบัติไม่พร้อมที่จะรับเงิน ถ้าลูกเป็นบุคคลที่ ไม่เอ่อ เอส เอ็ม เอส ส่งมาว่าไม่ได้รับเงินด้วยสาเหตุอะไรลูกลูกก็ดูรายละเอียดนะคะ แล้วถ้าเขาส่งมาว่าเอ่อให้ลูก เอ่อส่งเอกสารเพิ่มเติม ลูกก็ต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ถ้าลูกเอ่อลงบัญชีเอ่อลงทะเบียนใหม่เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยว่าลูกต้องได้ เอส เอ็ม เอส มาก่อน อย่าเพิ่งรีบแก้ไขนะคะลูก เพราะว่าถ้าลูกเอาไปลงวันนี้พรุ่งนี้ลูกก็จะโดนยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ ลูกไม่สามารถที่จะไปลงได้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ